โอ้โห กูเกลือจาก Grow a Garden กูต้องมาเกลือกับไอ้นี่เหรอเนี่ยเหลือจะเชื่อ
Brr brr patapim.
เฮ้ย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  Mango Base มีที่ปิดเลเซอร์
Bombardiro crocodilo.
บุมบุมบุมบาดีโรคโคดิโอ
Tung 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 sahur.
ทุ่งทุ่งทุ่งซากุระเออเออ นี่มัน map อะไรครับเนี่ย คือหลังจากที่เราได้เล่น Roblox มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ได้มีน้องๆแนะนำ map มาให้ผมเล่นหลายๆ map เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เก้าสิบเก้า Day อะไรที่มันเป็นรูปหมาป่า Forsaken ที่ตอนนี้กำลังมาแรง หรือแม้แต่ Anime Defense Tower เนี่ย ก็คือน้องๆอยากให้เล่นทั้งนั้นเลย แต่หนึ่งอันที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากให้ผมเล่นมากที่สุด ก็คือไอ้ map นี้ ให้ไอ้ มึงมาถึงกูยังไม่ทันทำอะไร มึงมาถึงมึงต่อยกูเลยเหรอ แล้วกูมีไม้ กูตีมึงได้ปะกูตีหน้ามึงด้วย กูคุยอยู่นี่ มาตีกูทำไม มึงมาตีกูทำไม เอ้า กูติด กูติดขา กูโดนล็อก อย่า ซึ่งเจ้าแบบนี้เนี่ย มันจะมีความคล้ายๆกับ Grow a Garden อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือจะมีบ้านส่วนตัวของเรา แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นฟาร์มเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะต่างกับ Grow Garden ครับ นั่นก็คือ โอ้ย กูขออธิบายแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวกูจะไปฟาดหน้ามึงด้วยอี เหมือนกับแบบนี้เนี่ยมันจะมีเส้นทางสายกลางครับที่ตัวจะวิ่งมาเรื่อยๆ แล้วถ้าผมเดานะก็คือจะต้องเชิญตัวเหล่านี้ให้เหมือนกับอ่ะบ้านหลังนั้นทุงทุงทุงห้าเก้าเบสเนี่ยให้อยู่ในสวนของเราแล้วหลังจากนั้นมันก็ผลิตเงินให้เรานะครับ ผมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยดอลลาร์อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะยากหรือมันจะง่าย แต่เท่าที่ผมคิดนะ มันน่าจะมีการแบบแกล้งกันได้อะไรกันได้ไอะอย่างผมไปตีหน้ามันอย่างเงี้ยแหละ อันเนี้ยอ่ะเอาตีไม่โดนมึงจะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหนมาเด้ให้กูตีก่อนอ่าเดี๋ยวแบบนี้เราตีมันได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่น
Nubini Pizzanini.
ผมว่าเราอาจจะต้องเอาตัวที่ราคาถูกก่อนเพราะเรามีเงินแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเชิญตัวถูกๆเข้ามาก่อนอะไรแบบนี้แล้วก็ให้มันผลิตเงินไปอ่า
Nubini Pizzanini.
เอาจริงแบบก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นปะแล้วทำไมไอ้สองตัวนี้มันนิ่งวะ เฮ้ยโอ้โหมันมันบั๊กหรือมันอะไรเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฉกตัวอื่นมาแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยคือเงินแพงมากอะไรอะไรมึงมาทำไมไปไกลๆคนอธิบายเกมอยู่เนี่ยเห็นป่ะราคายี่สิบห้าดอลลาร์แล้วตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ห้าสิบดอลลาร์เราก็ชวนมันมาผลิตเงินในบ้านเราฮะ
Nubini Pizzanini.
อ่ามันชื่อว่าอะไรครับมันชื่อว่าโนบินี่พิซซานินี่อ่าเนี่ยน้องก็จะเดินมาเป็นน้องพิซซ่านะครับเดินเข้ามาในบ้านเราถือว่าเข้าใจง่ายนะครับถือว่าเล่นไม่ยากเลยโอ้โหเป็น combo นะครับผมเจ้าพิซซ่าสามตัวของเราตรงนี้แต่ว่าถามว่ามีตัวแพงๆอีกไหมก็มีอย่างน้องทริปปี้โทรปี้นะครับสิบเก้าดอลลาร์ต่อวินะเยอะนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นก็เอาเจ้าพิซซ่ามาก่อนละกันใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็จะมีบ้านเขาอะไรอย่างนี้โอ้โห เดี๋ยวนะ Mythic เจ็ดจุดห้า เค Legend หนึ่งพันสองร้อย เค โอ้โห บ้านเขาแต่ละตัวมันเวอร์จังอะ เฮ้ย เวอร์จัด อ๋อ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 แล้วก็เวลาผลิตเงินคือเราต้องกลับบ้านเนาะแล้วเราก็เหยียบ ปั๊บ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  ก็ไม่ได้ยากนี่ครับแบบมันก็เล่นง่ายๆอ่า มึงต้องเป็นคนยังไง เฮ้ย เฮ้ย อี อี อย่า อย่าตังค์วิ่งไม่มี ขวาน มึง มึงไปไหน มึงจะไปไหน มึงมานี่ มึงมานี่ มึง มึงจู๊กเหรอ อ๋อ คือถ้าเกิดใครมา โอ๊ย ใครจะมาขโมยของบ้านเรา คือเราสามารถตีมันได้ แล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่มล็อกใช่ไหม อ๋อ กูเข้าใจ step การเล่นเกมของมึงแล้ว โอเค เราสามารถล็อกได้ทุกๆหนึ่งนาทีนะ แล้วก็ไปแกล้งคนอื่นหรืออะไรได้ หรือว่าเราจะฉกตัวกลางเราก็สามารถฉกได้เช่นกันอู้ตัวนี้ สี่แสนเข้าไปแล้วครับ อะไรกูไม่มีตังค์น้อง กูไม่เอาหรอก เม้ง นี่ผมยังไม่เคยขโมยของคนอื่นเลยนะ จริงๆผมไม่เคยขโมยใครเลยนะครับ อ่า และตอนนี้นะครับผม โอ้โห เดินมาแป๊บเดียวเงินหกร้อยแล้วฮะอ๋อ ก็จะเป็นอย่างนี้ มีตัวชื่ออะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเอ้ย มีพิซซ่าอีกตัวนึง
Noobini Pizzanini.
เอามาดิ เอามาดิ อย่า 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 อย่าทำกู อี กูบอกว่าตัวกูตังกูไม่ค่อยมี เช็ค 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 อ้าว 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 อย่างนี้มึงออกได้ปะเนี่ย อ้าว น้อง กระสอบทรายปะเนี่ย โอ๊ย เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ เอาออกไม่ได้ <laughs> เกมมันคือใครจะมาขโมยบ้านเรา เราสามารถล็อกให้มันอยู่ในบ้านเราได้ แล้วเราก็ตีมันเป็นกระสอบทราย <laughs> ไอ้เกมโคตรมันเลย อ๋อ แต่มันสามารถกดแบบกลับบ้านได้ปะ ใช่ปะ เมื่อกี้มันกลับบ้านไปแล้วว่ามันออกไปเลยอะ อ๋อ โอเค อ่า อ่า เข้าใจได้ แล้วถ้าเกิดเกมอันนี้มันมี เอ่อ อะไรอะ แบบเหมือนกับมี trap มีอะไรด้วยปะ เนี่ย อย่างอันเนี้ย เนี่ย กูโดนล็อกขาเนี่ย มันจะต้องมี trap มี skill อะไรพิเศษบ้างปะ คือผมมา map เนี้ยครั้งแรก ผมก็ยังงงๆอยู่เลยว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองหมุน Candy Roulette ดูไหม ใช้อะไรบ้าง โอ้โห สี่สิบเก้า Robux เลยเหรอ แอบแพงนะเนี่ย แอบแพงนะเนี่ย buy หนึ่ง สี่สิบเก้า Robux buy สาม ร้อยเก้าสิบเก้า Robux กูคำนวณผิดหรือเกมคำนวณ อ๋อ โทษทีลืมอ่าน Daily Discount อันแน่ อยากซื้อใจผู้เล่นใหม่เหรอ อ่ะ เอาไปเลยสำหรับ สี่สิบเก้า โอเค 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 อ่ะ ลองหมุนดูซิ อู้แต่เราอยากได้ทุงทุงทุงซาฮูร่านะ ใช่ป่ะ มันชื่อทุงทุงทุงป่ะ อ๋อ ตาตาเลโลตาลาล่า อ่า นี่มีเงินอยู่แสนหนึ่งอ่ะ ลองลองลองให้เขาสักหน่อย จ่ายเงินแบบอีกสักสองร้อย Robux ดูดิว่าเราจะได้อะไรแบบดีๆไหม
Noobini Pizzanini.
นอกจากเงินเนี่ย ตาลาเลโลตาลาล่าได้ปะ กูเกลือจาก grow a garden กูต้องมาเกลือกับไอ้นี่เหรอเนี่ยเหลือจะเชื่อ เฮ้ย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 เรียบร้อยเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยแล้วได้ของดีสุดกูบอกเลยเรียบร้อยกูล็อกก่อนกูล็อกก่อนและนี่ครับเบียนช็อตก๊อตสองแสนต่อหนึ่งวิไอ ตาลาเลโลตาลาลาแคนดี้ไอเกมที่มีติดสถานะด้วยเหรอวันเนี้ยโอ้นี่นี่เขามีสถานะอยู่บนหัวผมเพิ่งเห็นสถานะโกสถา แน่แน่อยากได้เหรอ ออกไปจากบ้านกูอีหีอีหีออกไปจากบ้านกูกูดวงดีเกมนี้แล้วอย่าอย่าทำอย่าทำนิสัยอย่างนี้อย่าทำอย่าทำอย่าทำกูไม่เคยไปขโมยใครเลยนะกูเป็นคนดีมาทั้งชีวิตใช่กูอยากได้พี่ปิมผมขอผลดีแล้วกันผมขอผลดี
พี่เบม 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 พี่เบมเอฟอย่าเอฟพี่เบมทำนานไอ้คุยไม่ได้แต่เอาพี่เบมเอฟเอฟเอฟ
ขอโทษ มึงมาทำกูเอะ อย่าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กูล็อกกูล็อกบ้านก่อนกูล็อกบ้านก่อนอะไรอะไรมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะขโมยตัวละสิบล้านของกูเหรอหมุนโลแค่สามโลกูได้ตาลาเลโลตาลาล่าโหคนดูมันมันมาถึงมันจะฉกชิงไม่ไม่ไม่ตัวปั๊มเงินชั้นดีออกไปจากบ้านกู กูบอกให้ออกไป ไม่ไม่นี่ไงนี่ไงแล้วหนึ่งนาทีมึงอยู่ในบ้านกูไปนะโอ้โหแล้วเงินเราเหลือมากครับสิบเก้าล้านคือชิลเลยเราขังมันไว้ในบ้านแบบนี้มึงเห็นคนดวงดีที่อยู่ตรงนี้ไหมนี่คือราชาที่ไม่เกลือในเกมที่ไม่ใช่ Grow a Garden มึงเห็นไหมกูเป็น skin ลุงแซมเนี่ย นี่ไงนี่ไงแล้วกูล็อกกูล็อกหูยคนดูครับเกมนี้คือต้อง active ตลอดเวลาครับเดี๋ยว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  นี่กูจะเอากูจะเอากูเอากูเอามาดิมาดิมาดิน้อง มาดิน้องกูจะเอาตัวเนี้ยกูจะเอาอะทำไมอะทำไมอะกูจะเอาอะแล้วกูได้แค่นั้นนะแค่นั้นนะครับน้องเอ้ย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 มามามาอุ้ยแต่ map นี้คือโอ้โหต้องใช้ power มากเอาจริงเล่นแอบเหนื่อยคือบ้านกูอะแม่งเหมือนแบบซ่องโจรอะที่คนพร้อมจะเข้ามาแย่งตลอดเวลาแล้วกูล็อกก่อนเลยกูล็อกก่อนเอ้ยกูโดนลุมปะเนี่ยไอเด็ก ไอเด็กไอเด็ก ยา ยาไอเด็ก เฮ้ยยาออกไป ออกไปกูโดนลุมกูดู help help I need some help ลูกแซมโดนลุมลูกแซมโดนลุมอย่า อย่าขโมยของลูกแซมเฮ้ยกูก็แค่ตาลาเลโลตาลาล่าอย่าอย่าทำตาลาเลโลโอ้โหไม่สงครามกลางเมืองชัดๆไอเด็ก มึงมึงโอ้โหสองตัวสองตัวมหาปลัยโอ้ยโอ้ยโอ้ยห้าวิ อย่าอย่า อย่า อย่า ทำไมเกมที่นี่มันเหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ยอะไรอะไร Let team up เฮ้ยมึงจะ let team up หรอมึงจะรวมทีมขโมยกูเหรอทำไมมึงอิจฉากูเหรอฮะเอ๊ะแม่งออกจากบ้านไม่ได้แล้ววะคนดูแต่บ้านเราล็อกอยู่มันน่าจะออกไม่ได้ปะ นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไม่ยอม team up กับคุณนะคือเขาจะเอานะนะเป็นเล่นไปนะมึงอยากออกมึงออกให้ได้นะกูขังมึงอยู่ในบ้านเนี่ยเอาออกมาดิออกมาออกมาอ่ะมึงอยากออกมึงออกมาน้องมึงอยากออกมึงออกมาเอ๊ะอะไรอะไรอะไร I will not steal yes กูไม่เชื่อกูกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ นี่แล้วกูล็อกอ่ะหนึ่งนาทีผมไปชมของเล็กของน้อยก่อนแล้วกันครับคนดูคือเกมมันก็แค่ขังคนอยู่ในบ้านปะแล้วก็ดูว่ามีตัวอะไรแพงๆเออมันออกมาไม่ได้ครับน้องมันออกมาไม่ได้น้องจะพยายามขโมยทำไมอ่ะก็บ้านมันล็อกเซนเซอร์อยู่โอ้โหแล้วแป๊บนึงนะคืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโจรอีกสองตัวเนี่ย แย่แล้วดูมันจะเอากูไม่หยุดเลยโอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุมไอ้เหี้ยฉลามกูอย่าแย่แล้วสิบสองวิสิบสองวิกูโดนลุมแน่นอนจังหวะนี้กูโดนลุมแน่นอนกูโดนลุมแน่นอนอันนี้แย่ของจริง มึงล้มไปก่อนมึงล้มไปก่อน นี่ไง นี่แล้วกูล็อกอ่ะ แล้วกูขังไดโนเสาร์ได้สามตัว มีไอ้พวกอยากเป็นคนขี้ขโมยมีคนอยู่ในเซิร์ฟแปดคนแต่อยู่ในบ้านกูสี่คนกูเหลือจะเชื่อ ไอ้ อ่ะมึงออกมาให้ได้อ่ะมึงออกมามึงออกมาให้ได้มึงออกมาดิอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขนาดโจรที่อยู่ในบ้านยังแย่งกันเองอ่ะกูจะเชื่อใจพวกมึงได้ยังไงวะแต่แป๊บเดียวเรามีร้อยสามสิบล้านแล้วนะเอาในจังหวะที่คนอื่นเขามาสนใจเราเอ๊ะเราจะเอาอันนี้ของใครดีนะ เอ่ออุ้ยตัวนี้มีสถานะด้วยอ่ะได้สองร้อยเลยเหรอเอาตัวนี้ละกันเอาตัวนี้เนาะอ่าโอเค
Borbaloni luli loli.
ไม่อย่าอย่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วคนดูกูโดนขังอยู่ในบ้านกูจะออกโอ้ยกูขอออกกูขอออกกูขอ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 กูไปกูไปกูไปกูออกกูออกกูออกขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ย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 อย่าอย่าอย่าขโมยกูบอกว่าอย่าขโมยอย่าขโมยไงกูล็อกเบสกูล็อกเบสกูล็อกกูล็อกนี่ไง นี่ไงแม่งเอ้ยบ้านพวกมึงมีอะไรมั่งวะบ้านมึงมีอะไรมั่งไหนดูดิไหนดูดิกูกูจ่าย Robux เลยกูเอาเลยแล้วกูเปิด แล้วแล้วกูเอาแล้วกูไป แล้วกูไปอ่ะ ทำไม steal ไม่ได้วะ เดี๋ยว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  มึงยังไงเนี่ยฮะมึงยังไงมึงยังไงทุกคนหวังตัวเดียวตัวละสิบล้านเนี่ยออกไป โคตรโล่งไอ้กูนึกว่าอยู่บ้านร้าง Can I give me ตาเลโลตาลาล่าก็กูไม่ให้อะน้องแล้วกูไม่ให้มึงออกด้วยอ่ะเนี่ยมึงก็อยู่ในบ้านกูไปเรื่อยๆกูก็อยู่นี่อยู่ตรงนี้ให้กูฟาดให้กูฟาดเนี่ยฮะฮะและกูขังพวกมึงมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยมึงจะยอมแพ้ไหมฮะมึงจะยอมแพ้ไหมมึงจะยอมแพ้ไหมมึงจะยอมแพ้ไหม มึงจะยอมแพ้ไหมจะออกไหมเนี่ยออกจากบ้านกูไปเนี่ยกูไม่ยอมแล้วเนี่ยก็แค่นั้นอยู่บ้านแล้ว Robux shop อันนี้คืออะไรโอ้จ่ายของแล้วได้ของแกล้งคนได้เด้งเด้งดึงดึงโอ้โหสองพัน Robux lucky block ใครมันจะไปซื้อวะเนี่ยแม่งแพงชิบหายอุ้ยแต่ผมชอบทุงทุงทุงซาฮูล่า
Tung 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 sahur.
อ่าไปก่อนเลยทุงทุงซาฮูล่า ไปก่อนเลยเดินไปที่บ้านเราแบบสวยๆเดินไปแบบสวยๆหล่อๆ อยากได้มากใช่ไหมถ้าอยากได้ไปเลยน้อง อยากได้มึงมึงไปไม่มึงไปจากบ้านกูตอนนี้เลยหรือว่าเราก็แค่เป็นคนดีวะอ่ะอยากได้อ่ะไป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 อ่ะพี่ให้อ่ะพี่ให้พี่ให้พี่ให้ พี่ให้ กูหลอกกูหลอกมึงกูหลอก <laughs> ถ้าเราจะขโมยเขาด้วยการใช้ Robux เนี่ยคือเราต้องเนียนมากๆว่าเราไม่มี Robux นะ เอ๊ะแล้วคนที่ไม่อยู่ในบ้านเราหายไปไหนวะ เอ๊ะ เฮ้ย กูกดเซลอี ฮ่า เมากูไปนอนไอ้ โอ้โห เออตาลาเลโลตาลาลา ตัว candy spin โอ้โห ก็ดูผมช็อกว่ะ ยังขโมยกูอีกนะกูไม่เหลือเฮียเลยในบ้านตั้งแต่ปลาหมึกแล้วเอามึงอยากเอาไปมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาไป ผมยังไม่รู้เลยคุณดูว่าในเกมนี้มันมีอะไรบ้างอะแต่เมื่อกี้คือคือกูกดผิดจริงๆเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะมันมีแสงวิบวับอย่างนี้แสดงว่ามันมีตัวอะไรใหญ่ๆกำลังจะออกหรือหรือว่าตอนนี้มันสถานะอ๋อตอนนี้มีสถานะอยู่ครับน่าจะเป็นสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เป็น candy aurora เหรอมันได้อะไรอะ lollipop อีหนู อีหนู <laughs> แล้วซัดไปอย่างไกลเลยอี <laughs> โอเคโอเคโอเคคือเกมอ่ะมันแบบว่าไว้เน้นฉกตัวกันไม่ได้แบบมีการ grow up หรืออะไรอย่างนี้ผมว่าจริงๆอ่ะถ้าแบบ map เนี้ยมีการอัปเกรดตัวเข้าไปด้วยรอเวลาหรือใช้ Robux up คล้ายๆกับ grow up ต้นไม้อ่ะมันตัวใหญ่ขึ้นมันมีความ rare ในการขโมยมากขึ้นอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจเออแต่นี่คือมันขโมยแล้วก็แบบผลิตตังค์ผมว่าแบบมันไอ้นี่ไปนิดนึงว่ะแต่ถามว่าสนุกไหมก็เป็นเกมหนึ่งที่ active ตลอดเวลาครับเดี๋ยวเผื่อวันไหนผม add เพื่อนกับคนดูแล้วลองไปเล่นดูไหมเฮ้ยนี่น่าสนใจนะคือ add เพื่อนกับคนดูแล้วก็ลองไปเล่นน่ะมี trap มีอะไรแบบเอาไว้แกล้งคนได้ด้วยอ่า อ๋อมันมีรายละเอียดเยอะนะเนี่ยโอ้คนดูแสดงว่าเราอาจจะต้องศึกษาอะไรอีกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่เรามาเล่นครั้งแรกนะแต่ คิดว่าเราดวงดีไหมอุ้ยแต่แพนด้ากระโดดมันดูมันดูพิเศษกว่าตัวอื่นนะอุ้ยตัวละสามแสนก็ไม่แย่นะ ตัวสามแสนได้ทีละพันสองร้อยเคแล้วก็แบบน้องกระโดดดึงดังอะน้องน่ารักอะเอออีกตัวหนึ่ง
Bananita Dolfinita.
อ่า มึงต้องเป็นคนยังไงวันนี้ ล็อกบ้านแม่งเลยแต่ว่า ถ้ามันไม่ใช่ F ที่เป็นเจ้าแห่งการขโมยกูบอกไปว่ากูเป็นคนดีเพราะฉะนั้นผมว่าเรามี step ละมันมีคนอะตีเราปุ๊บแล้วมันก็ทำการแบบวาง trap หรือเราก็แค่ต้องลองนี่เราซื้อเราซื้อ เราซื้อ และ เราวาง trap เราเปิด เสร็จกูตาลาเลโลตาลาล่ากูไปละกูไปละกูไปละ
Tralalero tralala.
เสร็จน้องจบชีวิตมึงพลาดแล้วชีวิตมึงพลาดแล้วน้อง มึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้วน้อง <laughs> เออสนุกแล้วว่ะเอ้ยมันกลับบ้านไปแล้วว่ะมันกลับไปยังมันกลับไปยังเอากลับไปแล้วเอาเรียบร้อยนี่ครับเบียนเทียนก๊อตตาลาเลโลตาลาล่าแต่แค่ไม่ติด candy ผมว่าวันไหนสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟแล้วก็ไปซัดนัวกับคนดูดีกว่าใครอยากเล่นแบบนี้กับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาเดี๋ยวผม add เพื่อนไปหรือเอางี้มึง add กูมาก็ได้แมงโก้โกคือมึงอยากเล่นกูมึง add มาเลยเดี๋ยวกูจัดให้ช่ำๆเลยน้องเดี๋ยวผมว่าจะมีกิจกรรมแล้วก็เล่นทั้งเกมนี้แล้วก็เกม Grow a Garden กับน้องๆหลายๆคนนะครับผมเจอกันนะครับในคลิปถัดไปแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันแต่น่าจะต้องแบบเล่นกับคนไทยด้วยกันน่าจะมันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองมาเล่นกับคนไทยดูมาแย่งชิงกันดูว่าใครจะเป็นโนหนึ่งนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับผมบาย